ย วางตรงนี้แล้วกันนะ โอเค สวัสดีครับ นี่ก็คือบันทึกเป็นไดอารี่ของเด่นอีกแล้วนะครับ ลงในช่อง Behind Me Vlog นะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตามกันนะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะอัปเดตเรื่องของ รายได้นะครับใน YouTube รายได้จากการสตรีมมิ่งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพาดูด้วยว่า ในห้องสตรีมมิ่งเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เรียกว่าเป็น home studio นะเป็นออฟฟิศนะฮะเล็กๆนะฮะของผมนะกับเพื่อนๆนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนะ อ่ะ ก็อย่างแรกนะผมว่าในช่วงชีวิตนี้เนี่ยวันนี้วันที่ 18 เดือน 9 ปี 2564 นะครับ ช่วงนี้เนี่ยยังเป็นช่วงที่ โรคระบาดยังเยอะอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเนาะ คือหลายๆคนเพื่อนๆหลายๆคนของผมเนี่ยเขาก็แบบอยากจะออกไปเที่ยวกัน แต่ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ว่าจะโรคระบาดหรือไม่ระบาดเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะอยู่ในสตูดิโอหรือว่าอยู่ในบ้านนั่นเองนะครับไม่ค่อยได้ออกไปไหนจริงๆนะฮะ ก็ ภาพส่วนใหญ่หรือว่า vlog ส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะได้เห็นในสตูดิโอบ่อยหน่อยนะครับ อ๋ออีกเรื่องนึงตอนนี้เนี่ยผมใช้อันนี้ด้วยนะคือผมได้ไมค์มาใหม่นะครับเป็นของ Maono เป็นไมค์สายนะครับยาว2เมตรเลยนะฮะยาว2เมตรเลยซึ่งผมคิดว่าเฮ้ยมันสะดวกดีนะ ใช้กับมือถือสะดวกเลยแล้วเขาแถมไอ้นี่มาให้ด้วยนะครับ ไอเนี้ย ไอตัว2ขีดนะครับตัว2ขีดมาให้ด้วยก็สามารถใช้ได้กับกล้องแล้วก็คอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ก็ไมค์ตัวเนี้ยเห็นไหมเดี๋ยวผมขูดไมค์ให้ฟังนี่จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวนะรู้สึกว่าไอตัวคล้องคอผมนะฮะ <laughs> มันจะอยู่ตรงนู้น แล้วจะออกยังไงวะช่างมันเถอะนะครับ อ่ะ ก็นั่นแหละนี่คือ setup แล้วก็กล้องเนี่ยเป็นตอนนี้เป็นกล้องหน้าของ Samsung A50s นะครับเป็นกล้องมือถือนะ skin tone ก็จะสวยๆ beauty beauty หน่อยๆนะครับผมส่วนไฟเนี่ยที่ผมใช้นะเป็นไฟนี้ skin tone เป็นสีเหลืองเป็น skin tone ที่เป็น skin แบบนั้นจริงๆนะตาเราเห็นแบบไหนคือ skin tone ของกล้องตัวนี้แบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ในสตูดิโอนะฮะเอาเป็นว่าพาทัวร์สตูดิโอก่อนเลยดีกว่า ข้างหลังผมนะฮะจะเป็นชั้นวางหนังสือวางของอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในสตูดิโอซึ่งอันนี้ผมซื้อมา 1,600 ตอนที่มันลดราคาพอดีตอนนี้น่าจะขึ้นเป็น 2-3 พันแล้วนะ ก็โชคดีไปนะครับแล้วก็มีตู้นะฮะนี่ของพี่อิดเขานะครับก็มุมนี้เนี่ยถ้าจัดดีๆนะฮะไม่รกเนี่ยมันก็จะกลายมาเป็นมุมถ่ายประจำของเรานะฮะสังเกตดูว่าตรงเนี้ยเราก็จะมีไมโครโฟนซึ่งเราจะตั้งกล้องตรงนี้นะฮะแล้วก็ถ่ายไปมุมนู้นนะเดี๋ยวผมเดินพาไปดูเลย ไหมเหมือนไหม นี่มุมปกติอยู่ตรงนี้นะครับมุมปกติเลยนะครับก็เอาไว้ใช้สำหรับ ถ่ายคลิปของเพจดูดีสอนทำวิดีโอให้ดูดีนะฮะแล้วก็ พวกคลิปของ KineMaster นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย แอป KineMaster หรือว่าทางเพจของประเทศไทยเนี่ยเขาก็สนับสนุนนะฮะให้เราเนี่ยทำคอนเทนต์ลงนะครับทั้งผมแล้วก็พี่อิดเลยนะฮะเรียกว่าเป็น content creator ของเพจเลยแล้วกันนะ เป็น content creator ของทางเพจนะครับแล้วก็ เหมือนมีคนโทรเข้ามาแต่ว่าผมยังไม่รับสายนะเพราะว่าเดี๋ยวมันบันทึกหยุดมันจะหยุดบันทึกนะ ก็เดี๋ยวผมจะค่อยโทรกลับแล้วกันนะ นี่เป็น content creator ผมก็บันทึกตรงนี้นะฮะแล้วก็อีกมุมนึงนะฮะนี่อันนี้เป็นมุม ทำงานของผมนะจะมีคอมพิวเตอร์นะฮะ แล้วก็จะมี อุปกรณ์ต่างๆนานารวมถึงไฟแล้วก็ไมค์ของผมนะครับตัวนี้ไมค์นี้ไมค์มาโอโนะผมไว้อัดเสียงนะครับแล้วก็มุมนี้นี่ถ้าใครที่ติดตามผมที่เพจ Dooden Live นะครับหรือว่าทาง Channel YouTube Dooden Studio เนี่ยผมจะตั้งกล้องตรงนี้นะฮะปึ้งแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆในไลฟ์นะครับสอนไลฟ์อะไรเงี้ยสอนไลฟ์สดนู่นนั่นนี่ผมก็จะตั้งกล้องประมาณตรงนี้นะฮะก็เป็นมุมประจำของผมนะครับเพราะว่าผมนั่งตรงนี้ผมดูคอมตรงนี้ได้นะครับมันก็จะค่อนข้างสะดวกนะครับ ส่วนตรงนี้มุมใหม่ที่เรา set up ได้ประมาณ1เดือนแหละนะครับนั่นก็คือคอมพิวเตอร์ตัวนี้เลยโอ้แรงนะมันมีการ์ดจอนะฮะอยู่ในนี้คือการ์ดจอเนี่ยมันทำให้การเล่นเกมเนี่ยไหลลื่นอย่างเกมที่มันมีกราฟิกโหดๆนะฮะภาพสวยๆเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเอาอยู่นะครับแล้วก็ เล่นเกมในนี้เลยนะครับเป็นเกมคอมพิวเตอร์แล้วก็เกมมือถือก็เล่นในนี้นะฮะ ส่วน การถ่ายทอดสดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องใช้คอมของผมนะครับเพื่อเป็นตัวถ่ายทอดสดแต่ตอนนี้ มีคอมตัวนี้ละแรงเพียงพอสำหรับทั้งเล่นเกมแล้วก็ส่งภาพไปถ่ายทอดสดด้วยนะครับ โปรแกรมที่ใช้ถ่ายทอดสดก็คือ Streamlabs OBS นะครับก็ใช้ตัวนี้นะจอเห็นไหมจอโค้งผมโคตรโชคดีมากๆเลยนะได้มาคือราคาเต็มมันประมาณ 18,000 แต่ว่าเขาขายมือ2เขาขายแค่หมื่นกว่าๆนะครับ 11,000 12,000 นี่แหละนะฮะแล้วก็อันนี้ผมก็ได้มา 3,500 นะครับ 3,500 ราคามือหนึ่งเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 4,600 มั้งแต่ผมได้มานะครับต้องขอบคุณคนที่เขาขายด้วยนะ ฝั่งนี้อันนี้ก็จะเป็น blue screen นะครับเอาไว้สำหรับน้องๆที่เขามา stream นะครับในเพจเนี่ยก็เขาใช้ตัวนี้นะฮะส่วนไฟจะเห็นว่ามีไฟตัวนี้นะครับกับไฟดวงนู้นนะที่เป็น softbox สี่เหลี่ยมนะครับตรงนี้เนี่ยผมเอาไว้สำหรับการตัดเงาของ blue screen หรือว่า green screen นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นี่จริงๆเนี่ยใช้เป็นโคมตัวเล็กก็ได้แต่ว่า ไหนๆเราก็แบบว่าตั้งตรงเนี้ยนะฮะเอาไว้หันเข้า green screen เอาไว้หันไปฝั่งนู้นอะไรเงี้ยคือไหนๆก็ตั้งแล้วเราก็เลยโอเคตั้งตรงนี้แล้วก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับไม่ต้องใช้ไอ้ตัวเล็กละนะ คือมันเอาไว้สำหรับทำให้หน้าของผู้เล่นเนี่ยสว่างนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็มิกเซอร์พาไปดูมิกเซอร์ใหม่นะครับ นี่มีมิกเซอร์ใหม่นะฮะแล้วก็มี Maono ตัวนี้ด้วยปิดไฟก่อนปึ๊บ เดี๋ยววันหลังน่าจะได้รีวิวลงช่อง Dooden Studio นะครับสำหรับพวกอุปกรณ์เหล่านี้นะ แต่อันนี้ก็คือเป็น Vlog นะครับ Behind Me Vlog ก็คือพามาดูสตูดิโอนั่นเองนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ค่อนข้างลงตัวนะครับสำหรับสตูดิโอนี้แต่ว่าในอนาคตนะไม่เกิน2เดือนเนี่ยก็จะได้ย้ายไปสตูดิโอใหม่ซึ่งสตูดิโอใหม่เนี่ยอยู่ในเมืองนะฮะแล้วก็มีทั้งหมด5ห้องด้วยกันก็จะเป็นห้องนอน2นะครับมีของผมแล้วก็ของเพื่อนนะฮะ อีก1ห้องนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าจัดห้องนู้นนี่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะถ่ายมาให้ดูนะครับส่วนอีก3ห้องเนี่ยเป็นสำหรับ stream นะครับแล้วก็เอาไว้สำหรับถ่ายงานแล้วก็รับพวก ถ่ายทอดสดนะครับ live stream นะฮะแบบว่ามีลูกค้าเข้ามาอยากจะประชุมออนไลน์เงี้ยใช้สถานที่ของเราได้ใช้อุปกรณ์ของเราได้เราแบบก็มี rate เหมา2ห้องหรือว่าห้องเดียวอะไรเงี้ยก็สามารถใช้งานได้เลยอินเทอร์เน็ตก็พร้อมนะไฟพร้อม ฉากพร้อมทุกอย่างพร้อมเลยนะฮะก็ที่นู่นเลยนะฮะ ก็เร็วๆนี้นะฮะถ้าย้ายเนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้ดูแน่นอนนะครับ อ่ะ แล้วก็ ช่วงนี้นะพูดถึงเรื่องของรายได้นะครับอัปเดตชีวิตกันนะ ตอนนี้เนี่ยหลักๆของผมเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือ Dooden Studio ใช่ไหมมันจะเป็นเพจ แล้วก็ YouTube นะฮะ YouTube เนี่ยตอนนี้มีรายได้จากโฆษณาที่มันขึ้นมันเด้ง pop-up ขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ไม่กี่ดอลลาร์เองนะคือเมื่อก่อนได้เยอะนะฮะช่วงหลัง ไม่ดิเมื่อก่อนเนี่ยที่มันได้เยอะเพราะว่ามันมีคลิปปังนะครับมันจะมาเป็นรอบๆแต่พักหลังๆเนี่ยมันมาแบบ stable <laughs> มาแบบเป็นเส้นตรงเลยนะอยู่ที่ประมาณ40ดอลลาร์ต่อเดือนนะประมาณ1,000กว่าบาทนะฮะ ก็ไม่เป็นไรก็คือ เราทำคลิปแล้วก็อัปโหลดลงไปเนี่ยเราแทบจะไม่ได้แบบไปยุ่งอะไรกับมันละนะครับคือรายได้เนี่ยมันก็เข้ามาเรื่อยๆเหลือแค่ว่าเราอ่ะต้องทำคลิปอัดเข้าไปอีกสมมติตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด400 คลิปใช่ไหมผมได้40ดอลลาร์ถ้าผมมี800คลิปผมก็น่าจะได้อยู่ประมาณสัก80ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับผมก็แค่คิดอย่างนี้เองนะผมก็อัดวิดีโอเข้าไปเรื่อยๆทำวิดีโอรีวิวทำวิดีโอ สอนนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยยัดเข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นรายได้ และรายได้หลักอีกอันนึงก็คือจากสปอนเซอร์ที่เขาส่งของมานะฮะอันแรกเนี่ยสปอนเซอร์อันนี้ไม่ เรียกว่าไม่ได้ให้เงินโดยตรงนะแต่ว่าให้เป็นการถ้า เรารับของมาเนี่ยแล้วก็รีวิวเนี่ยแล้วเราส่งของคืนหรือไม่บางครั้งเนี่ยเขาก็ให้ของเลยนะฮะอย่าง Lazada เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะให้เป็นเงินละเราอ่ะก็ไปซื้อของใน Lazada แล้วก็มารีวิวนะครับให้ไม่ได้เยอะนะ500 บาทต่อเดือนนะครับผมก็ซื้อมาแล้วก็มารีวิวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการคลิกนะฮะคลิกลิงก์แล้วไปสั่งซื้อเนี่ยผมก็จะได้เงินส่วนเขาเรียกว่านะส่วนนายหน้านะฮะเพิ่มนะฮะก็อันนี้ก็เป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ยังไม่ได้เยอะนะบางเดือนก็ 1,000 บางเดือนก็ 2,000 บางเดือนก็ 3,000 นะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะฮะทั้ง YouTube ทั้งLazada นะครับ แล้วก็อันที่ต้องขอบคุณมากๆเลยก็คือสปอนเซอร์ที่เขาติดต่อมา หลังไมค์นะฮะว่าเนี่ยขอส่งของมาให้รีวิวได้ไหมแล้วก็ให้เงินด้วยนะฮะอย่างวาตาชิแล้วก็ D-Tech เนี่ยโอเป็นลูกค้าที่แบบสม่ำเสมอเลยนะส่งของมาให้ส่งเงินมาให้ด้วยนะครับอันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะ ก็ถ้าไม่มีสปอนเซอร์แบบนี้เนี่ยผมว่าก็คงจะถอดใจเหมือนกันนะครับในการทำคลิปนะฮะ ก็ยังหวังว่ายังจะมีสปอนเซอร์อื่นๆนะครับที่ติดต่อเข้ามานะฮะแล้วก็อีกอันนึงก็คือ รายได้จากการ stream นี่อันใหม่เลยตรงนี้นะซึ่งผมกับเพื่อนเนี่ยเราทำได้ประมาณ1เดือนนะครับจากวันแรกที่เริ่มเปิด stream นะฮะถ่ายทอดสดเนี่ยเราก็สามารถที่จะรับดาวได้นะครับรับดาวได้แล้วก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ สามารถที่จะรับเป็นสปอนเซอร์ ก็คือรับดาวได้เนี่ยผ่านมา1เดือนเนี่ยเราได้ประมาณ 5,000 ดวงเลยนะ 5,000 เลยนะคือแบบช่องอื่นๆที่เปิดมาใหม่เนี่ยถ้าไม่ได้แบบหน้าตาดีหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ยากเหมือนกันนะเราถือว่าเราก็ค่อนข้างที่จะเจอกับคนที่เขาส่งดาวเนี่ยได้ไวเหมือนกันนะครับแล้วหวังว่านะในอนาคตเนี่ยจะมีคนดูเยอะขึ้นแล้วก็ส่งดาวเยอะมากขึ้นนะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยเราจัดแข่งพวกทัวร์นาเมนต์แข่งเกมด้วยนะฮะก็จะมี support เขาเรียกว่าผู้สนับสนุนใจดีเนี่ยส่งเงินมาให้เราเป็นของรางวัลนะครับเป็นสนับสนุนเพจด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกรายได้อีกทางหนึ่งแล้วในอนาคตเนี่ย ตัวนี้นะฮะไอตัวเนี้ย สตูดิโอใหม่เนี่ยเราจัดมุมให้กับ stream โดยเฉพาะเลยนะแบบเป็นสวยๆเท่ๆเลย ก็คิดว่าน่าจะต้องแบบเอาหนักๆเลยนะฮะสำหรับรายได้ทาง stream นะ เพราะว่าบางคนเนี่ยที่เรารู้จักอย่างเช่นคนดังๆเกม ROV แล้วกันนะชื่อว่ากิจงายนะครับเป็นคนเชียงใหม่นี่แหละเขาบอกว่าเขามีรายได้เนี่ยเดือนละประมาณ2ล้านเลยนะก็แบบโอ้โหสตรีมเมอร์ที่แบบ รายได้ดีจริงๆนะครับเราก็คิดว่าน่าจะ ไปให้ถึงตรงนั้นให้ได้นะครับแล้วก็การรีวิวก็ยังทำสม่ำเสมอการไลฟ์สดก็ยังทำสม่ำเสมอนะครับก็ยังไม่ได้ทิ้ง แล้วก็รายได้อีกทางหนึ่งก็คือจากรายได้จากการขายคอร์สการตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือนะครับอันนี้เนี่ยก็ยังมีลูกค้าทักเข้ามาเรื่อยๆ ก็เราก็จะมีแอดมินที่เขาช่วยยิง ad ช่วยดูหลังบ้านให้นะฮะพักหลังๆเนี่ย เรามียุทธวิธีพิเศษก็คือปิด ad แล้วไปพัฒนา Facebook ส่วนตัวของคนยิง ad นะครับปรากฏว่า คนที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะคือคนที่เข้ามาซื้ออ่ะมากกว่าตอนที่ยิง ad ด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะก็ ขอบคุณมากๆเลยที่ช่วงชีวิตนี้ผมค่อนข้างโชคดีนะฮะเจอคนที่แบบเขา เก่งๆหลายๆด้านมารวมตัวกันทั้งพี่อิดก็ความสวยงามฉากนู่นนั่นนี่แสงไฟอะไรเงี้ย พี่สาก็เป็นคนที่แบบดูหลังบ้านยิง ad นู่นนั่นนี่ให้อะไรเงี้ยแล้วก็ยังมีคนที่เขา stream เนาะปุ้มเนี่ยอันนี้เขาก็เป็นนักสตรีมเมอร์เป็นนักกีฬาด้วยนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบกระตือรือร้นในการทำเพจทำ channel มากๆเลยนะฮะ ซึ่งเมื่อกี้เขาโทรมาเดี๋ยวผมต้องโทรกลับไปนะครับ ก็ โชคดีมากๆในชีวิตของผมคือ เจอแต่คนดีๆนะฮะแล้วก็เจอท่านผู้ชมที่ให้การสนับสนุนด้วยนะฮะอันเนี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะชีวิตผมคิดว่าผมน่าจะค่อนข้างโชคดีนะครับ เจอเรื่องที่แย่ๆไหมผมว่า ผมก็อาจจะเจอแต่ผมอาจจะมีมุมมองที่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่มันแย่นะครับผมก็เลยผ่านมาได้บ่อยๆนะครับ ก็โชคดีนะผมคิดว่าความคิดที่ว่าเราโชคดีเนี่ย มันทำให้เรามีพลังไปต่อนะแล้วก็ ถ้าใครที่แบบกำลังสิ้นหวังหรือหมดหวังเนี่ยลองคิดว่าเฮ้ยจริงๆเราก็โชคดีเหมือนกันนะมีอะไรหลายเรื่องที่แบบว่าเข้ามานะ แล้วก็อุปกรณ์นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยที่มันเข้ามาเยอะแยะเนี่ยเมื่อก่อนผมมีแค่มือถือเก่าๆเครื่องเดียวเองนะแล้วแบบ ยังไม่ได้ค่อยได้มีเงินมีหลักมีแหล่งเลยนะฮะจนตอนนี้เริ่มที่จะมีผมคิดว่ามันเริ่มจากความคิดที่ว่าเราอะโชคดีที่ได้มีอุปกรณ์โชคดีที่มีพ่อแม่พี่ชายที่สนับสนุนมีโอกาสดีๆเข้ามานะครับแล้วผมคิดว่าคนที่เข้ามานั่งดูคลิปนี้เนี่ยอย่างน้อยๆเราก็มีอุปกรณ์ในการดูคลิปนะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งนะแล้วก็ผมก็โชคดีมากๆที่มีคนดูมาถึงตรงนี้นะขอบคุณมากๆเลยนะโอเควันนี้ผมก็มาอัปเดตช่วงชีวิตช่วงนี้เนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ ขอให้โชคดีในทุกๆวันทุกๆโอกาสแล้วกันนะวันนี้ไปละ สวัสดีครับ จะขูดไหม <laughs> จะบอกว่าเดี๋ยวผมแปะลิงก์ตัวนี้ไว้นะครับไมค์ก็ยาว2 เมตรเลยนะครับ ไปกัน